คลิปนี้พามาชมอาหารสุดแปลกเปิบพิสดารของประเทศข้างบ้านกันจ้า ถ้าท่านชื่นชอบเมนูใด กรุณาคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะเจ้าคะ
តាមក្រោយណែយើងលាបប៉ាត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 ទៅលើបែកជើងអូយតែពេលចឹងអត់ព្រិចភ្នែកមែន <laughs> ញ៉ាំបងអូនចាំមើលខាំដាច់អត់អូយថ្មិញនេះថ្មិញនេះបងប្អូនធានាហ្មងចាំមើលចាំមើលទាំងអស់គ្នាខាំដាច់អត់ណាចាំអត់ទាំងអស់គ្នាអឺអឺអូយស្វិតអឺអូបងប្អូនហើយបាច់ជើងនេះស្វិតតែម៉េច
นี่ก็หญิงสาวเจ้าเดิม แต่เปลี่ยนเมนูเป็นทอดแมลงสาบ โอ้ปีเตอร์นั่นนายเสร็จเธอแล้วหรือนี่
បានញ៉ាំហើយព្រោះកលាប់យើងបានឆ្អិនហើយ <laughs> ឥឡូវសុំមួយសិនណែបងប្អូនបំពងហើយសុំជ្រលក់ជាមួយទឹកត្រីកោះកុងសុំញ៉ាំម្ដងបងប្អូនអរគ្នាដាក់ចឹងមក
ส่วนเจ้านี้มาพร้อมเมนูปลิงเสิร์ฟกับขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มชุ่มคอ ทั้งยังมีผักต่างๆอีกมากมาย ที่นำมาทำเป็นเครื่องเคียงราดด้วยน้ำพริกสูตรเด็ดประจำตระกูล คลุกเคล้ากันเข้าไปจะได้รสชาติละมุนลิ้น นี่คงจะเป็นเมนูเด็ดสุดในคลิปนี้ จิ้งจกตกน้ำพริกอีกหนึ่งเมนูเพื่อสุขภาพกินแล้วร่างกาย จะอ้วนพี ดีงาม ถ้าอยากได้สูตรลองติดต่อมานะคะ
ទៅនេះបាទពុកម៉ែបងប្អូនប៉ៅកម្លាំងណាស់ជីងចក់ហ្នឹងបើយើងលេបវាទាំងមូលប៉ៅកម្លាំងទៅជាក់ខ្លួនថិតបាទមើលម្ដងពីរទៅម្ដង3ម្ដងទៅនេះនេះ <laughs>
และยังมีเมนูอื่นอีกมากมาย ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะเจ้าค่ะ
មកអញជ្រលក់ មក។